ดเลยจ้า
เอาละครับกบตลาดแต่ตลาดจะกบหรือไม่แน่นอนเอาละเว้ยลงน้ำแดงมันไม่ใช่ใครที่ไหนนี่หว่านี่มันอาจารย์ตีมันแผ่เติมเทพเฮลาเทพเฮลาก็มาไกลเอาไปได้ตกที่นั่งเข้ามาตัวนี้ใครดีใครอยู่ใครบอกใครไปเอาเติมเลยเติมเลยเติมเลยน้ำแดงจะแซงได้หรือ
ได้หรือไม่ได้ก่อนไม่เลยจากก่อนนะครับแต่ว่าเทเพลาเล่นก่อนทีนาวาก็บอกว่าปลดเกียร์ว่างปล่อยเลยไปค่อยไหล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 เข้า เส้นชัย
มาเกิดไปเมื่อกี้ทีมงานอาจารย์ตีแปดหรือว่าทีมงานทรชัยแม่ ประมาทไปนิดเดียว
ต้องดูวิดีโอเลยนะครับครับเพราะว่า
เป็นชัยมันไกลนะครับ
ยังไม่ถึงเส้นชัยนะครับดูให้ดีนะครับ
โอเคเป็นทางด้านน้ำเงินนะครับชนะนะครับ
ครับเป็นเทพเหลานะครับ
เทพลานะครับเทพลาชนะนะครับ
มาไปหยุดก่อนแล้วเมื่อกี้
ครับเส้นชัยเราอยู่โน่นนะครับ
เพราะว่าเส้นชัยครับก็ เส้นชัยมันไกลครับอย่างที่เราพูดตั้งแต่ตอนแรกครับผู้บวชบุญเลิศครับ
ครับเราบอกไปแล้วเนาะ
ต้องให้พายทะลุไอ้ธงนะครับต้องพายทะลุธงนะครับ
ใช่
โอ้โห
เมื่อกี้
ชนะเยอะด้วยครับชนะเป็นแขนเลยครับ
ครับโอ้
คิดผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยโอ้โหแม่ถ้ามาหยุดก่อนได้แค่นิดเดียวอะ
ครับ
พี่ตีครับพรชัยครับบอกโอ้โห ก็ เส้นชัยครับเราเลยตรงไปนะครับ
ครับเรือเจ็ดสายพายพักรับประทานอาหารเลยครับเรือเจ็ดครับ
ครับ
ครับมาเรือสามเลยครับเรือสาม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจับสลากเลยเนาะเป็นที่หนึ่งที่สองเลย
ครับ เดี๋ยวมาจับ
การเลยโอ้โหโดนหลังบ้านแล้วพี่ตีครับเป็นชัยโอ้โหนิดเดียวชัยเอง
พี่ตีหยุดตั้งแต่นี่เลย
โอ้โห
อ๋อจุดตั้งแต่ลูกเสื้อแดงอะไทย
มาสนุกฮะ